Ain't no surprise that I can't sleep tonight. My only vice is standing by your side. So won't you love me better? I'm waiting here. I need you now. Gravity can't hold us down, so just take me there to higher ground. Save me. I'm holding on to you, my soul is fading. I'm falling into blue. Why don't you save me? My blood is running cold, so lift me up and give me higher ground. Would you give me shelter? I need you now. If you lead, I'll follow. I'm reaching out. So won't you love me better? I'm waiting here. I need you now. Gravity can't hold us down, so just take me there. So won't you love me better? I'm waiting here. I need you now. Gravity can't hold us down, so just take me there to higher ground. Save me. I'm holding on to you, my soul is fading. I'm falling into blue. Why don't you save me? My blood is running cold, so lift me up and give me higher ground.
ยังไม่เดิมจัง
มันก็นะ คือ ขออนุญาตนะครับทำทำหน้าที่แทนประธานแล้วกันประธานผมพูดไม่เก่งแม่งร้องร้องเพลงเป็นอย่างเดียว ต้น วันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราทำงานเหนื่อยกันมา สองเดือนเต็มๆนะครับสองเดือนที่เราจริงๆมันก่อนหน้านั้นอีกนะครับถ้าเราจำย้อนกลับไปได้ตั้งแต่วันที่เรา ทำคอร์สที่ผมทำคอร์ส bike fitting เราจำได้ใช่ไหมครับวันนั้นเราเรียก เราเรียกเทรนเนอร์เราเรียกหลายๆคนมามาสอบมา test มาดูว่า เราจะ ไปสอนน้องเนี่ยเราจะเอาอะไรไปสอนแล้วเราสามารถที่จะสอนได้ไหมในหนึ่งปีที่เราพัฒนามาเราเรียนมาเนี่ย เราเอาความรู้ความเข้าใจแล้วก็สิ่งที่เราไปปฏิบัติเนี่ย ไปถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องใหม่ๆเนี่ย เราก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยคือบอกได้เลยว่า เราทำได้ดีมากๆนะครับดีดีเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้มากๆนะครับมันมันเกินกว่าที่คิดเอาไว้นะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยเถอะ นะครับอันนี้คือชื่นชมจากใจจริงเลยนะครับเพราะว่าวันที่ผมผมเรียกคุณมา test อ่ะผมยังจำได้เลยโยโยพูดไป อย่างนั้นโอ้โหมาแบบโยแม่งท่องมาสามวัน นะครับท่องมาสามวันแม่งเครียดมากเลยอ่านมาทุกตำราสุดท้ายพูดไป ไม่ถึงห้านาทีโดนเบรกหน่อยแอะ แม่งท่องมาสามวันแม่งลืมหมดเลย นะครับ คือคือทุกคนเครียดอะแล้วทุกคนก็คือตั้งใจ คือตั้งใจมากคือรู้เลยว่า มันมัน มันเป็นการบ้านที่เรารู้สึกว่าเออว่ะรุ่นเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนใส่ใจแล้วก็ทุกคนเอาจริงเอาจังมาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำไปเนี่ย สิ่งที่ผม พยายามแล้วก็สอนไปเนี่ยมัน มันไม่ได้สูญเปล่าเลยวันนี้เนี่ยเราสร้างผู้นำเราสร้างครู เราสร้าง สร้างบุคลากรที่มีคุณค่ากับวงการจักรยานแล้วกันนะครับเราสร้างมันขึ้นมา พวกเราช่วยกันสร้างกันขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือต้องขอบคุณมากๆนะครับ รุ่นห้า ที่สอนเรามานะครับถ้าไม่มีรุ่นห้าในวันนั้นก็จะไม่มีรุ่นหกในวันนี้แล้วมันก็จะไม่มีรุ่นเจ็ดในวัน ข้างหน้านะครับณตอนนี้เนี่ยผมกราบเรียนเชิญเลยแล้วกันครับประธานรุ่นห้านะครับมากล่าว อะไรเล็กๆน้อยๆ
ก็ก็สวัสดีครับรุ่นหกรุ่นเจ็ดทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วที่ผมได้ได้ได้สอนรุ่นหกมาก็คือ มันจะมีมาต่อเนื่อง รุ่นสู่รุ่นครับ แต่ที่ที่ผมเห็นงานรุ่นหกอบรมรุ่นเจ็ดผมว่าโอเค เพราะว่า ในในที่ผมไปสัมผัสมาประมาณ สามสี่ วีค ก็โอเค มันเป็นระบบอย่างอย่างอย่างพี่ พี่นะอย่างพี่มิตร
อ่ะ
อย่างพี่มิตรวันนี้ผมปั่นมาคู่เขา เขาบอกว่าไม่เคยจับจักรยานเลย ไม่เคยปั่นทางไกลกับน้องนี่ แต่วันนี้ผมประคองมาได้ร้อยหกสิบโลถือว่าเก่ง เป็นผลงานของรุ่นหกที่สร้างรุ่นเจ็ดขึ้นมาให้แข็ง จริงๆครับอันนี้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 พูดจริงๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วรุ่นรุ่นห้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็ได้ ประสบการณ์จากแล้วก็อย่างพี่วีแนะนำด้วยมีบาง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 เรื่อง อย่างพี่วีอ่าอย่างพี่ต้นทับล็อก ก็ ถ่ายทอดมาให้ผมอย่างรุ่นห้าอย่างพี่พักอย่างพวกเนี้ยคือทีมงานของผมรุ่นห้าก็ได้ถ่ายทอดจากของพี่ต้นมาอีกทีหนึ่งจริง ๆ แล้วกับพี่วีอ่าก็ขอขอบคุณรุ่นเจ็ดที่ที่มามาอบรมและ ปิดวีครุ่นเอ่อวีคแตกได้รู้สึกสมบูรณ์แบบก็ขอบคุณมากครับ
ใหญ่โอเคใหญ่จริงๆ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ สายันจะ เอาวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆรุ่นหกทุกๆท่านแล้วก็รุ่นห้ารุ่นจบทุกๆรุ่นนะครับที่มาช่วยกันทำรุ่นใน ทริปที่ผ่านมา ผมก็ดีใจนะฮะแต่ผมไม่ได้แสดงอะไรมากมายก็คือ ก็คือขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านที่แบบร่วมแรงร่วมใจกันทำให้เราได้ผ่านขนาดนี้ทำให้รุ่นอื่นๆอิจฉาเรานะครับ
พี่ชาไหม
ขอขอบคุณ พี่ๆรุ่นพี่ทุกรุ่นเลยนะครับทำให้ มีรุ่นเจ็ดขึ้นมา อย่างผมเนี่ย ไม่เคยขี่เสือหมอบมาก่อนเลย ก็เพิ่งซื้อจักรยานแล้วก็มาอบรมที่นี่ ก็ทำให้ พี่ๆทั้งหลายสอนเนี่ยก็เลยขี่ได้ ก็ถือว่า ดีขึ้นมาตามลำดับ จากที่ไม่เป็นเลย ถ้าไม่มีชมรม BBCC ผมก็คงยังขี่จักรยานไม่เป็นเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าซื้อมายังไม่มีที่เอ้ยยังไม่ได้ขี่เลยอะจอดเอาไว้เฉยๆ แล้วแจ็คอ่ะเขาพอดีแนะนำมา ว่าเนี่ยเขาจะพาลูกกับเมียเขามาอบรมที่นี่นะ ให้ผมมาด้วย ก็เลยได้มีโอกาสมา อบรมที่นี่นะ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณพี่มิตรนะครับ แปดสัปดาห์จริงๆแล้วมันเกินด้วยซ้ำเพราะเราเตรียมงานกันมาเป็นเดือนๆนะครับจนกระทั่งวันงานนะครับเราผ่านอะไรต่อมีอะไรกันมาเยอะแยะเราทะเลาะกันมั่ง เราไม่ผิดใจกันมั่งเรา มีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่เราก็เดินข้ามผ่านมันมาได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ดีตะกร้าก็ดี นะครับ นะครับไม่ว่าจะเรื่องตะกร้าก็ดีเรื่องเรื่องอะไรวะ โอ้ยมันเยอะอะนะเรื่องเรื่องกล้วยใช่ไหม ถ้าเรื่องถ้วย นะครับมันก็มีแบบหลายหลายคนก็คือยังเขาเรียกว่าไม่หนักแน่นพอ คืออาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยจุดประสงค์มันคืออะไร บางครั้งเนี่ย เฮียเคยพูดไว้ตลอดใช่ไหมครับว่า วิธีการที่เราทำงานร่วมกันเนี่ยหนักนิดเบาหน่อยเนี่ยเรามองกันที่เจตนาของคนคนนั้นนะครับสุดท้ายวิธีการมันจะผิดจะพลาดยังไงเนี่ยก็คือไม่เป็นไรถ้าเขาเจตนาดีเนี่ยผมว่าเราก็คือควรจะให้อภัยกันนะครับสุดท้ายคือ เรามองคนเรามองที่เจตนาแต่ว่าค่าของคนเนี่ยผลงานเนี่ยคือเขาวัดกันที่ผลงานใช่ไหมวันนี้เนี่ยผลงานของรุ่นหกเราเนี่ย แม่งตีค่าแบบประเมินค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเราถือว่าเราทุกคนนะครับรุ่นหกทุกคนเนี่ยเป็นบุคคลที่มีทรงคุณค่ามากๆขอเสียงปรบมือให้ตัวเองอีกนะครับไม่มีใครตบมือให้ นะครับใครไม่ชื่นชมไม่เป็นไรเราชื่นชมเราเอง นะ ไอ้พวกคุณแม่งเจ๋งอ่ะเอาใจผมไปนะครับนะครับ ขอเชิญพันโลงหมูครับ นะครับคือคือเดี๋ยวเรา เราพิจารณาถ้าปีหน้าผลงานของประธานไม่ดีขึ้นเนี่ยเราจะสลับตำแหน่งกัน
ขอบคุณครับ ปาโลเมื่อก่อนเคยอยู่ โรงเรียนกศนโดนปลดขโมย ขโมยเหล้า ขโมยโต๊ะเด็ก อะไรประมาณเนี้ย แต่ดีใจครับคือว่า จิตใจผมคือคือแบบว่าอยาก ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ มันออกจากใจ ผมมองว่าผมผมทำอ่ะพอลงคือทำทุกอย่าง เปิดประตูรั้วอะไรเงี้ย ก็เยอะครับ เรามองตัวเองว่าเราทำสิ่งที่มันต่ำสุดแล้วคือปุ๊บ นั่นแหละครับ มันจะมีสุดของคนที่สูงสุดเขาจะมองเรา ที่มันผ่านมาเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อใครอะไรเงี้ยครับ ถ้าจบก็จบ ครับลองลอง เราทำงานครับรุ่นสู่รุ่นขอให้คุณทำ ครับคุณทำไปก่อนแล้วเขาจะมองเห็นแต่วันนี้ผมดีใจว่าผมไม่ว่าลงก็คือมีคนกล่าวถึงผม ครับเหมือนสมัยเรียนครับ คุณคิดว่าคุณ คุณตอนเรียนคุณไปเจอพอลงโรงเรียนนะครับเหมือนกันครับ นะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปหวังสิ่งตอบแทนอะไร ครับผมว่าถ้าคุณคิดตรงนี้ได้คุณจะสบายใจ ครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติที่มาให้ผมพูด ขอบคุณครับ
เข้าใจคำว่า dream team ใช่ไหมคือไม่ว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆด้านเรามีเรามี professional มาในด้านนั้นๆหมดเลยไม่น่าเชื่อนะว่ารุ่นหกเราแม่งเก่งรอบด้านจริงๆนะครับ ไอ ที ก็ดีนะครับ ติดต่อประสานงานทุกๆอย่างทุกๆสิ่งนะครับบัญชงบัญชีทุกอย่างแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อทีมเจนุชนี่แม่งแบบ นะ ปรบมือให้ทีมเจนุชหน่อยนะครับ นะแต่แต่เจนุชนี่คือแบบประสานสิบทิศนะครับนะครับเจนุชนี่เป็นตัวเหมือนกับเป็นพวก กาวตาช้างนะเหมือนกาวอ่ะกูแบบ ไฟไฟตรงไหนแม่งจะติดเดี๋ยวเจ๊กูจะไปดับไฟ นะครับแต่ถ้าเกิดไฟตรงไหนมันดูอ่อนเดี๋ยวเจ๊กูไปจุด นะครับบุคลิกเจ๊แกแบบไม่ว่ามันจะดราม่าหรือมึงจะอะไรเดี๋ยวไม่เป็นไรกูได้หมด กูอยู่ได้นะเจ๊ทนได้ก็เจ๊ทนเฮียมาเยอะถ้าเจ๊ทนเฮียได้นี่เจ๊ทนได้ทุกเรื่องไม่ต้องกลัวนะครับขอบคุณทีมงานเจ๊นุชขอบคุณนะครับขอบคุณ คือคือจริงๆมันก็ต้องขอบคุณทุกคนนะแต่ว่าที่เห็นแบบ มันไม่พูดไม่ได้ เอเราเห็นไหมขนมาแม่งหมดบ้านอ่ะ ที่บ้านมีอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่าแค่แบบนะครับทีวีตู้เย็นที่เออคือแบบขนมาหมดอ่ะ เออ นะครับ แล้วอีกเอนึงนะโหนี่ double เอนี่คือทั้งเอหญิงเอชายเอนั่นก็จริงๆเลยนะครับแบบ จริงจังกับทุกเรื่อง นะครับจริงจังกับทุกเรื่องเขาเลิกงานกันไปแล้วอ่ะ วันนี้มันยังจะหาตะกร้าไว้อีกอ่ะ มันจริงจังมากๆนะครับ คือคือคือมันสำหรับเฮียมองเนี่ยมองว่า ไม่ได้ว่าแต่ว่าคือมองว่าเฮ้ยนี่มันคือจุดดีอะว่า คุณได้รับมอบหมายอะไรไปเนี่ยคือเขาเขาพยายามทำในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายเนี่ยให้มันดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราก็คือต้องให้อภัยกันนะครับไม่ว่ามันจะอะไรก็คือบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมองให้มันเป็น มองให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติทำให้มันเป็นเรื่องขบขันหรือว่ามันผ่านมาแล้วอ่ะในเมื่อเราก้าวข้ามอุปสรรคทุกๆอย่างมาได้แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้สำคัญละ นะครับแล้ว สิ่งที่มันน่าประทับใจที่สุด ก็มันไม่ได้พูดกันในนี้เนี่ยมันก็คือมีคนที่ไม่เคยชอบที่หน้ากันมาอะไรก็คือตรงเนี้ยถือว่าเฮียระบายแล้วกันนะครับแต่ว่าวันหนึ่งวันที่เฮียเรียกมาทำงานนะครับ เฮ้ยไอสองคนมันไม่ถูกกันกูใช้ได้ยกน้ำหน่อยยก cooler เออมันหิ้วกันเว้ยสองข้างไม่ไม่มองหน้ากันไม่คุยกันมันหิ้วได้ นะ แค่นี้พอละองค์กรแม่งเดินต่อไปได้นะครับอย่าอย่าทำให้ ความบาดหมางความไม่ชอบใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของส่วนตัวเนี่ยมันมากระทบกับส่วนรวมนะครับภาพที่เราเห็นเนี่ยในในองค์กรใหญ่ในชมรมบ้านบัวทองก็ดีนะครับเราเห็นแอดมินหลักๆคนใหญ่คนโตคือคนมีการศึกษาดีๆทั้งนั้นเนี่ย เขาเอาเรื่องส่วนตัวเข้ามาวุ่นวายกับกับกิจกรรมชมรมอะ พวกเราหลายคนคงทราบดีเพราะฉะนั้น เราอยากให้มันเกิดกับรุ่นเรานะครับเราอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับคุณไม่ชอบกันส่วนตัวมันก็เรื่องส่วนตัวมันแน่นอนยังไม่สามารถทำให้ใครชอบใครได้มัน มันเขาเรียกอะไรโฉลกคนเรามันบางทีมันไม่ได้ต้องกันอ่ะมันตกฟากเวลาตกฟากแม่งเป็นศัตรูกันตั้งแต่ตกฟากละ ใช่ไหมมันก็ไม่แปลกที่เราจะเกลียดขี้หน้ากันอ่ะมันก็ไม่แปลกนะครับแต่ อย่าทำให้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันมากระทบกับ การทำงานของส่วนรวมนะครับผมคิดว่าพวกเราผ่านพ้นตรงนี้มาได้แล้วเราเข้าใจตรงนี้มากๆนะฮะ ทีนี้ หลังจากที่เราเหนื่อยกันมาเนี่ยเราก็บอกแล้วเฮ้ยเราจะต้อง ปาร์ตี้เราต้องฉลองเพราะว่ามันความสำเร็จมันยิ่งใหญ่เหลือเกินมันอิ่มเอมใจมันปลื้มปิติมันมันเป็นอะไรที่แบบภาพที่มันออกมาเนี่ยเราเราดีใจกันมากนะครับงานวันนี้เนี่ย จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีบุคคลคนนี้นะครับผมขอเรียนเชิญในตรงด้วยครับ เชิญครับ คือเฮียแกเนี่ย ไม่เคยก่อนหน้านี้ไม่ได้สนใจกีฬาจักรยานนะครับแต่ว่าหลังจากที่พูดคุยกันมาตลอดแล้วก็คือก็ชักชวนกันมาว่าตอนนี้เริ่มอยากจะ ปั่นจักรยานละผมขอให้เฮียกล่าวอะไรกับน้องๆนิดหนึ่งแล้วกันครับ
ปกติผมพูดไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> ทำงานมาตลอด ทำงานอยู่ที่บริษัทนครหลวงค้าข้าวมา สี่สิบ ปีนะฮะจริงๆแล้วต่อไปก็จะสมัครเป็นรุ่นแปด <laughs> ขอให้ขอให้เป็นรุ่นน้อง ขอให้พวกพี่ๆทุกคนถึงอายุน้อยกว่าก็คือพี่ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะฮะ
โอเค ครับขอบคุณเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงอย่างนี้ครับคือบุคลากรที่เขาเรียกว่าทรงคุณค่าอะไรกันนะครับเราคงไม่ยอมปล่อยให้เป็นรุ่นแปดนะครับเรียนเชิญประธานจิ๋มครับ เราจับใส่เสื้อรุ่นหกเลยดีกว่าครับอ่ะเรียนเชิญประธานจิ๋มมามอบเสื้อรุ่นหกให้ใส่เลยครับ
นั่งมองดูแสงที่ลอยผ่านหน้าต่างส่องลอดมาลงมามันช่างสวยงาม เหลือเกินช่างเป็นบรรยากาศ ที่แสนดี เงยหน้ามองดูท้องนภาที่กว้างใหญ่ มีไอเมฆบางๆที่ลอยผ่านช่างเป็นวันที่ดีถ้าเธออยู่ตรงนี้คงจะเป็นวันที่ดีถ้าเธออยู่ด้วยกันแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนฉันก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นยังไงแต่บรรยากาศนั้นก็เป็นใจให้คิดถึงเธอแสงแดดนอนที่พัดมายามสายบวกกับการมีเธอมันช่างมีความหมายแต่บรรยากาศตอนนี้เหมือนมีอะไรขาดหายมันเหลือแต่แดดยามสายแต่ไม่มีเธอ นานเท่าไรแล้วที่ไม่ได้พบเธอแล้วเธอไปอยู่กับใคร อยู่ตรงไหนแล้วเธอ จะรู้ไหม ว่าฉันคิดถึงเธอ
Yeah ไม่ยามที่แดดออกแผดเผาทอประกายวับยูวีบุกทำลายผิวกายก็ไม่ระคายนักร่างกายและความสุขและจุดหมายคงไม่ไกลนักเพราะตอนนั้นมีซันชายและมีเธออยู่ข้างกายฉันแต่คงไม่ทันและมันคงไม่ทันและเหมือนโดนหมัดขวาตรงอะตอนที่ยังไม่ทันแยบแป๊บแป๊บเพราะยังไม่ทันได้แอคชาลั่นวาจาตัวเธอก็สลายไปคาตาเหมือนสุริยุปราคาเยี่ยมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขมาปะปนนั่งมองดูแสงอาทิตย์ไม่กล้าคิดพบปะคนเหมือนมีดหั่นที่ขาดคมเหมือนกังหันที่ขาดลมเหมือนอาลาดินที่ขาดผมเมื่อความสัมพันธ์แล้วขาดลงเยี่ยและแสงตะวันก็หมดไปโดนเมฆบดบังเหมือนตัวเธอที่หมดใจความสุขมันหมดไวและตัวเธอก็จากไปเหลือไว้แต่วิตามินซีที่มีบนคราบเหงื่อใครฉัน
มันเหลือแต่แดดยามสายแต่ไม่มีเธอ นานเท่าไรแล้วที่ไม่ได้พบเธอแล้วเธอไปอยู่กับใคร อยู่ตรงไหนแล้วเธอ จะรู้ไหม ว่าฉันมองในท้องนภาที่กว้างใหญ่ วอนไอเมฆบางๆที่ลอยผ่านย้อนคืนวันที่ดีที่เธออยู่ตรงนี้ช่วงเวลาที่ดีที่เธออยู่ตรงนี้
วันจางๆที่ลอยผ่านยังจำไม่เคยลืมวันเวลาที่ล่วงเลยเคยมีเธอเมื่อยามตื่นนอนแล้วเธอไปอยู่หนไหนมีใครแล้วหรือเปล่าบางทีก็แอบสงสัยในใจมีแค่เธอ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 รู้ไหมแต่บางทีก็เบลอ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 แบบออนไลน์วันใดที่แสงสาดคือวันที่คิดถึงเธอทั้งคืนคมและแสนหยาบและมันก็มาถึงวันที่เราต้องลาจากแต่เธอไม่ควรไปบอกใครนะว่าฉันเป็นกาฝากคิดแล้วอนาถอ๋อ พอเธอจากไปก็พูดได้ไม่อายปากยังจดจำเรื่องราวดีๆที่มีกับเธอทุกวันถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่มีเธอเดินร่วมกัน
มันเหลือแต่แดดยามสายแต่ไม่มีเธอ
ไม่มีเธอ
นานเท่าไรแล้วที่ไม่ได้พบเธอแล้วเธอไปอยู่กับใคร
ที่ฉันไม่ได้พบเจอ
อยู่ตรงไหนแล้วเธอ
แล้วเธอ
จะรู้ไหม
จะรู้ไหม
ว่าฉันคิดถึงเธอ